ป้าชื่น ป้าชื่น โอ๊ยป้าชื่นเปิดประตูให้แม่หน่อยค่ะ ป้าชื่นเปิดประตูให้แม่หน่อย ป้าชื่น ใช่ป้าชื่นหรือเปล่าวะ ป้าชื่น
เดี๋ยวป้าว่าป้าจะออกไปซื้อของสักหน่อยหนึ่งคุณเมย์เอาอะไรไหมคะ
ล็อกได้ยังไงอะมันจะล็อกได้ยังไงอะป้าชื่น ป้าชื่น โอ้ย ป้าชื่น ป้าชื่น ป้าชื่นร้องทำไมอะ ป้าชื่น
คุณ พอได้แล้วมั้งจะเรียกเขาไปทำไมฮะ คุณคิดว่าเขาจะมาเปิดประตูให้คุณหรือไง
โอ้ยไม่ หรือว่า เกิดอะไรขึ้นกับป้าชื่นหรือเปล่า
ถามจริง นี่คุณจะบอกโลกในแง่ดีอยู่อีกเหรอ ก็เห็นกันอยู่ว่ายายป้าน่ะมันขังเราเอาไว้
แล้วเขาจะขังเราทำไมเขาจะทำแบบนั้นทำไมเล่า
คุณจะไปรู้เหรอ ผมเกลียดที่หน้าคุณนะ หรือไม่งั้นเนี่ยพี่ชายคุณก็จ้างมาไง แล้วคุณเชื่อผมเถอะอีกแป๊บเดียวแค่นั้นแหละไอ้หมวดนุโผล่มาที่นี่แน่
ป้าชื่นคะ ป้าชื่น
ป้าชื่นป้าชื่น ป้าชื่นคุณอย่าเลวมาตายหาตอนนี้คุณไม่รู้เหรอ
ก็ฉันไม่อยากจะเชื่อไงล่ะเพราะว่าเขาอยู่กับฉันมาตั้งแต่เด็กเขาดูแลที่บ้านฉันมาตั้งแต่เด็กแล้วเขาจะทำแบบนี้ทำไมเขาจะใจร้ายกับฉันได้ลงคอเชียวเหรอ
เป็นพ่อเป็นแม่คุณหรือไงคุณเป็นลูกเป็นหลานเขาหรือเปล่า
เออ หมดแล้วเปล่าคะ
พวกมันอยู่ไหน
อยู่ห้องป้าค่ะ ชั้นสี่ค่ะ
อ๋อ อ๋อ
มาคุณ
แล้วหาวิธีอื่นไม่ได้เหรอ ฮะ
จะเอาวิธีไหนกะ ต้องปีนลงไปนั่นแหละ ไปจะปีนไม่ปีน
ไม่ปีน
แล้วแต่คุณก็แล้วกัน คุณก็รอความตายอยู่บนนี้แหละ
เดี๋ยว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 ไม่ไม่ไม่อย่านายเฮ้ยนาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นายอะไรของนายเนี่ย โอ๊ย โอ๊ย
เอ้ย คุณ ลงมาแล้ว
ไม่
โหคุณแล้วนี่จะมากลัวอะไรตอนนี้แล้ว เร็ว คุณ ได้ยินผมปะเนี่ย
นั่นไงจับมันเลย
ถ้ามันเป็นคดีจ้างวานฆ่าเมื่อไหร่ มันก็จะเข้าข่ายการฆาตกรรมโดยไตร่ตรองไว้ก่อน นั่นก็คือประหารชีวิต
ป้าไม่รู้หรอกนะคะว่าคุณเมย์กับคุณไม้น่ะมีปัญหาอะไรกันอยู่ แต่คุณไม้เขาจ้างให้ป้าจับคุณเมย์ส่งให้กับเขา
คุณบอกเองไม่ใช่เหรอว่าถ้าคุณฆ่าใครตายสักคนคุณจะย้อนเวลาได้ยิงผมซะ
ขอโทษ
ทุกนาทียังคง หมุน ไป ภาพเดิมๆยังวน ย้อนมา เหมือนรายการสิ้นสุด ต้องทนทรมานอีกนานจนถึงเมื่อไร จะหลุดพ้นวันเวลา ทุกนาทียังคง หมุน ไป